มาเลยมาเลยมาเลย เจ็ดสิบสองปึ๊บเอ้ยโอ้โหอย่างสวย เฮ้ยจะปะก้ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนได้ยังไงว่ามันหันหน้ามาอยู่นะนี่ต้องย่อโชว์ด้วย เอาเต้น ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับทุกคนเห็นอะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมอยู่ในแอป Roblox นะครับหรือเกม Roblox นั่นเองและคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันกลับมาแล้วนะครับสำหรับเกม Violence District นะครับผมแหมวันแรกนี่แบบที่มันหายไปนี่ใจหายเลยนะครับคือมันแบบ โดนแบนนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีผิดกฎบางเรื่องนะน่าจะถ้าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเรื่องพวกเอฟเฟกต์เรื่องอะไรต่างๆในเกมนะครับและตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับผมแบบติดตามข่าวสารตลอดนะครับแล้วก็โพสต์ที่แถบชุมชนว่าเนี่ยมันมีรูปแอปเกมแบบนี้ขึ้นมานะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นในตัวเกมนะขึ้นในเอ่อขึ้นในเว็บไซต์นะโอ้โหลิ้นพันกระตุกกระตักผมดีใจมากก็ คลิปนี้ก็เป็นการแบบ กลับมาเล่น เอ่อ Violence District นะครับผมใน ครั้งใหม่ที่มันมานะคุณผู้ชม ดีใจมากเลยคลิปนี้ก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรก็มาหาคุณผู้ชมแล้วก็มารีวิว Violence District อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า มันกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมผมดีใจมากนะครับเมื่อกี้กำลังจะแบบเข้าไปอีกเกมแล้วนะคือแบบ ที่เป็น Dead by Roblox อ่ะคุณผู้ชมแต่แบบพอเห็นมันกลับมาอย่างเงี้ยผมก็แบบดีใจเฮ้ยมันกลับมาแล้วเว้ย ก็เลยอัดคลิปนะครับเปลี่ยนกระทันหันเลยนะครับ <laughs> ใครแบบชอบก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมตอนนี้แบบเกมมันกลับมาแล้วนะครับผมแบบดีใจมากเลยอาจจะมีแบบลิ้นพันกระตุกกระตักกันบ้างนะครับ นึกว่าจะดับอนาถซะแล้วนะครับคอนเทนต์ช่องผมนะอุตส่าห์แบบนั่งคิดทั้งคืนเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าใครอยากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วก็กด super Super Thanks กันได้นะครับโอ้โหลิ้นพันดีใจมากคุณผู้ชม เซต perk ผมเหมือนเดิมป่ะ เฮ้ย โอเคเหมือนเดิมนะครับถ้าซื้อใหม่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ มันต้องเหมือนเดิมแหละเพราะว่ามันไม่ได้แบบ เขาแค่ไปแก้ไขเรื่องต่างๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาแก้ไขเรื่องอะไรนะคุณผู้ชม โหผมดีใจมากเลยว่ะอ่ะใช้เป็น ใช้เป็นไฟฉายดีกว่าผมดีใจมากเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปส่องเล่นอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปเจอกันในเกมเลยครับผมมาเร็วมาเร็ว โอเคครับผมคุณผู้ชมได้ห้องแล้วผมจะได้เล่นแล้วโอ้โหหลังจากที่แบบมันหายไปแบบวันสองวันนะคุณผู้ชมเพราะว่าโดนมีปัญหากับกฎของทาง Roblox นิดหน่อยนะครับเกมนี้นะครับ เหมือนจะเป็นเรื่องเลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับเขาน่าจะแก้มาเรียบร้อยหมดแล้วไม่งั้นเกมจะจะแบบ มาให้เราเล่นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้มันมาแล้วนะครับเพราะว่าเขาแก้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมดีใจมากเลยผมแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะคุณผู้ชมผมแบบคิดคอนเทนต์แบบดองเก็บไว้เยอะมากแล้วก็ทำเก็บไว้เยอะมากนะครับ คือตอนนี้ผมแบบ สบายใจแล้วคุณผู้ชมก็คือแบบไม่ต้องแบบไปเล่นเกมอื่นที่เป็นแนวนี้แล้วนะคุณผู้ชม ก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม subscribe คลิปของผมไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ช่องของผมด้วยนะครับถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กด Super Thanks ให้กันได้นะคุณผู้ชมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็ได้ผมดีใจมากแบบนี้สี่คนห้าเครื่องโอ้โหแล้วด่านที่ผมชอบด้วยนะด่านเนี้ย โอ้โหรู้สึกดีใจมากคุณผู้ชมคือแบบเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะฉลองโดยการแบบ ผมเนี่ยผมนั่งอัดวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่สี่เดือนเก้า สี่โมงครึ่งเดี๋ยวผมจะลงวันนี้เลยตัดแล้วลงเลยโอเคป่ะ ขอฉลองที่เกมนี้มันกลับมานะครับคอนเทนต์ผมแบบไปต่อได้ไม่เสียฟรีแล้วนะครับมาเลยฆาตกรผมอยากจู๊กมาก เป็นเจสันนะครับ <laughs> ส่องไฟฉายแล้วของผมอะ <laughs> ผมไปก่อนละ ตามไหมตามไหม ตามตาม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเดินมาทำไมนั่นไงไอ้หนุ่มโดนเขาให้แล้วตามใคร ไอ้หนุ่มเดินมาชนผมไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้น้องใจเย็น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีเมื่อนานแล้วมีใครจำได้ไหม ผมว่าต้องมีคนล้มอ่ะ เฮ้ยมีคนเอาวาร์ปมา ไปไหนแล้ววะผมน่าจะตามไม่ทันแล้วผมปั่นไฟก่อนแล้วกันนะ รีบปั่นก่อนรีบปั่นก่อน โอ้ยทันปะวะไกลมากน่าจะไม่ทันละไกลมากไกลมาก รีบปั่นก่อนรีบปั่นก่อนรีบปั่นก่อน ดีใจมากคุณผู้ชมอาจจะมีพูดกระตุกกระตักลิ้นพันไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมแบบดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากที่แบบเกมมันกลับมาแล้วนะคุณผู้ชม คือแบบผมสบายใจมากตอนนี้ stream เดี๋ยวเจอกัน stream วันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมวันศุกร์นะครับแล้วมีทอล์กโชว์เล่าเรื่องผีด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ หายไปไหนละ เจอละเจอละ ไปเดินดักไปเดินดักไปเดินดัก เดินดักเดินดักเดินดัก เล่นได้เล่นได้เล่นได้มาเลยมาเลย กำลังฮึกเหิม ฉีกเลยฉีก เอาเฮ้ยทางนี้ไอ้นุ่ม นี่นะ นี่แน่ สายตาไม่ค่อยดีหรือเปล่าเราอะมีเหาติดตรงตาหรือเปล่าหรือยังไงอาจจะเป็นเห็บแล้วไม่ใช่เหาเหาอยู่บนหัว มาเลยมาเลยไม่ได้เจอนานมากอยากจุกมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> มาถึงก็ซ่าเลย มาไหมมาไหม มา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  เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเออเฮ้ยเดินตกรางเจสันเดินตกราง เฮ้ยฉายแสงตู้มอุ้ยบอดปะวะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ชักจะคึกเกินแล้วเกมกลับมาเนี่ย โอ้ยโอ้ย มาไหมมาไหม ข้างบนไอ้หนุ่มข้างบนข้างบน อ้าวมีคนโดนแขวนเหรอเอาไอ้นี่ค้าง อ้าว <laughs> ไอ้นี่ค้าง หรือมันแกล้งยืนเป็นเสาวะหรือมันยังไงแกล้งยืนเป็นเสาฆาตกรเลยไม่เห็นเมื่อกี้ผมไม่สังเกตก็ไม่เห็นเลยนะมันอยู่มืดมากเลยตรงนี้เพื่อนเราอะ <laughs> ไม่รู้ฮิวก่อน โอ้ยเพื่อนเราปั่นไฟไว้อยู่ เฮ้ยมีเสาสองนี่ใครวะอ๋อไอ้นี่นี่หว่าเสาสองมันค้างปะ เอ เอฟ เค เหรอ ฮัลโหล ไหวไหมน่าจะไม่ไหวเพื่อนเราโอ้ยเครื่องผมก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะ <laughs> กราฟิกน่าจะปรับสูงอยู่นะของผมอันเนี้ย คือแบบเพิ่งเข้าเกมมาเลยคุณผู้ชมที่แบบคุณผู้ชมเห็นเลยอัดคลิปแล้วเข้ามาเลยเจ้ย เหมือนผมจะปิ๊งไอเดียอะไรได้สักอย่างนะรออยู่ตรงนั้นก่อนนะ <laughs> บางคนน่าจะรู้แล้วโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ตีไกลปะเนี่ย เออ มันตีแน่เอ้ยยังไงยังไงยังไงครับผมยังไงโอ้ยแหลกแหลกแหลกหรือเปล่าเนี่ย หลอนไม่หมดแล้วไหนแหลกไม่แหลกมันตีแน่ เจ็ดสิบสองปึ๊บเอ้ยโอ้โหอย่างสวย โชว์ครับผมดีใจ คุณผู้ชมรู้ยังว่าผมจะทำอะไรเจ็ดสิบสองปึ๊บเฮ้ยปึ๊บปึ๊บอีกรอบเอ้ยโอ้โหหลบอย่างเท่ ตามด้วยสตันอย่างเท่ดีไหม เอ้ยสตันหมดนะ เฮ้ยพังไม้เจ็ดสิบสองฟึบเอ้ยโอ้โหเท่จัดเลยเท่จัดเลยเอ้ยโอ้โหเท่กว่านี้ไม่มีแล้วคุณผู้ชมต้องฝากกดไลค์แล้วเอาล่ะเรามาทำตามแผนกันดีกว่า เฮ้ยจะปะก้ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนได้ยังไงว่ามันหันหน้ามาอยู่นะไอ้นั่นมันหลุดปะน่ะ <laughs> โอ้ยมันตามผมมันตามผมมันตามผม อ้าวไม่มีไม้เหรอมีแต่เครื่องปั่นไฟเจ็ดสอง <laughs> ลงเลยลงเลยลงเลย จุกจุกบันไดจุกบันไดจุกบันไดเลยไม้เลยไม้ เฮ้ยเลยไม้เปไม้เปไม้เปไม้ฉลองหนึ่งพันซับไม่ใช่แล้วไม่ใช่เปไม้ฉลองเกมกลับ นี่ไงเมื่อกี้มีอะไรที่เบ้าตาหรือเปล่าเห็นขาวๆ มาเลยมาเลยไอ้นุ่มมาเลยมาปะวะนี่ต้องย่อโชว์ด้วย <laughs> อย่าไปหาทำตามนะมือใหม่เอาเฮ้ยไปไหนนะเอามาเดินอ้อมเหรออ้าว อ้าวพี่เป็นคุณพี่เป็นฆาตกรแขนงไหนเดินอ้อมไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวหาย หายครับผมหายผมคนหายครับผมพับคนโอ้ยหายไปนู่นเลยโอ้โหไปไกลเลย <laughs> เราเราไปปั่นไฟดีกว่านะ เราซ่ายับเลยนะครับเดี๋ยวฆาตกรมาออกเกมนะผมขอเต้นตรงเวทีสักหน่อยได้ไหมตั้งแต่เล่นไม่เคยขึ้นมาเลย เอาเต้น ตื่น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 โอ้คึกจัดเลยวะเนี่ยโอ้นี่เปิดไฟให้ด้วยโอ้มีเป็นไงเป็นไงเอ้ยมันมามันมามันมา นี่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  อย่าไปหาทำตาม คนอื่นในเกมนี้ไปไหนหมดวะเนี่ย ฆาตกรมาฆาตกรมา เข้ามาเลยเข้ามาเลยผมคึกจัดเลยปั่นไฟไป รู้จักดิวห้าเครื่องเปล่าดิวห้าเครื่องอ่ะรู้จักเปล่า เออมันเดินขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยวะเนี่ย เฮ้ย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 เจ็ดสิบสองไหมเอ้ยโดนแล้วเจ็ดสิบสองไม่ได้แล้วเจ็ดสิบสองไม่ได้แล้วอ้าว ยังอยู่ที่เดิมอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยเอาวิ่งแล้วเหรอวิ่งได้เหรอโอ้โหจริงอย่างนี้มาวิ่งบล็อกเลยบล็อกบล็อกบล็อกกูบล็อกกูบล็อก ว้าย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ดีดีนะสติเร็ว เฮ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วนี่ ผมปั่นเอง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 เออ ทำหลายอย่างเกินทำหลายอย่างเกิน มันเอาชัวร์มันเอาชัวร์มันเอาชัวร์ มันแค้นอะไรผมวะมันแค้นอะไรผมวะ คุณผู้ชมบอกพี่ไม่น่าถามนะพี่ทำอะไรกับมันล่ะผมจะไปรู้ไหมผมไม่ได้ทำอะไรกับมันเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองได้ผลอีกแล้วห้าเครื่องปั่นแล้วโอ้ยกูจะได้ออกไปเนี่ย เอาไปหนึ่งพันเอาไปหนึ่งพัน มาทางไหนวะ เฮ้ย เอาไปหนึ่งพันเอาไปหนึ่งพันเอาไปหนึ่งพัน ประตูอยู่ไหนวะเกมเนี้ยผมลืมอ่ะ เฮ้ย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 มันเดินดักวะเดินดักวะหรือมันหลงวะ เดินดักนี่เหรอ ประตูยังอยู่นี่ปะ ผมออกก่อนออกได้ปะวะ ประตูเปิดหรอปะ ใช่ปะ เวแล้วเอ้ยเวแล้วเปิดแล้วไอ้หนุ่มโอ้โหมันเล่นกูแน่มันเล่นกูแน่แบบนี้ประตูเปิดไม่เสร็จลงก่อนเฮ้ย เฮ้ยลงก่อนลงก่อน รีบๆเปิดดิกูไม่มีอะไรจะเล่นกับมันแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ยังไงยังไงมึงเปิดสิประตูเปิดดีเปิดดีเร็วๆจะไม่ไหวแล้วมันแกล้งกู คึกไปหน่อยเกมเปิดโอ้ยชิบหายแล้ว ขาประตูวะ โอ้ยมันแอบกันตรงนี้หมดเลยเหรอวะเนี่ย เอาละใช้จังหวะนี้เพนก่อนละ อ้าโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนมันรู้ยังไงมึงจะมาบล็อกกูสิพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ เดี๋ยวหนักวะ โอ้ โดดก่อนนี่โดดก่อนนี่ <laughs> เฮ้ยมีคน แย่ละ เอ้ยโอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียวขานอกนี่ขานอกนี่ เฮ้ยเฮ้ยระวังไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่มเฮ้ยโอ้โหลองสองลาย กูโดดก่อนแล้วตามมาเร็ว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  โดดมาดิโดดมาดิเร็ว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 เอาไฟฉายหมดไฟฉายหมดไปดิไปดิเร็ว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 มึงขานี่มึงขานี่เร็วเร็ว มึงไปฮิวมันทำไมเราไม่ทันแล้วมานี่มานี่เร็วเร็ว เอาออกแล้วมันได้ออกปะนะ <laughs> มันได้ออกปะนะได้ออกใช่ปะ ออกสี่ปะ สองคนสามโอเคออกครบครับสวยงาม โอ้โห จี จี ครับผม จี จี เนี่ยสี่คนอีกคนนึงวิ่งผ่านอยู่นะครับน่าจะคึกอยู่ อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปที่แบบไม่ดองนะฉลองเกมนี้มันกลับมาแล้วนะครับเกม Violence District ที่เรารักกันนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิป Roblox ดองเฮ้ยไม่ดองคลิปนี้ไม่ดองแต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปดองอีกนะครับผมไปละบ๊ายบายเจอกันครับ